บาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล นำคุณหญิงพจมานดามาพงศ์รองประธานกรรมการมูลนิธิไทยคมและคณะผู้บริหารเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถรักษาอัมพาตเคลื่อนที่แก่ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลันที่ได้รับการร่วมออกแบบและจัดสร้างโดยคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลและบริษัท อาร์ เอ็ม เอ Automotive จำกัดจำนวนหนึ่งคันโดยภายในรถได้ติดตั้งเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมอง ซี ที ทำให้การวินิจฉัยและการรักษาถูกต้องแม่นยำและรวดเร็วซึ่งจากการได้ดำเนินการโดยรถคันแรกในช่วงสองปีที่ผ่านมารักษาผู้ป่วยได้จำนวน สามร้อยสามสิบเก้า รายสามารถลดระยะเวลาในการให้ยาสลายลิ่มเลือดเหลือ ยี่สิบ นาทีและร้อยละ หกสิบ หายจากความพิการอันเนื่องมาจากภาวะอัมพฤกษ์อัมพาตโครงการดังกล่าวนี้จึงได้ขยายผลจัดสร้างรถคันที่สองโดยพัฒนาให้มีประสิทธิภาพดีกว่ารถคันแรก